หากเจอน้ำขังในกระถางไม่ไหลออกตามคลิปที่แชร์ไปจะต้องรีบรดต้นไม้ได้เลย
บำรุง
โดยที่ไม่ต้องหมักได้1ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำสาระดีๆในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ บอนสีกระถางนี้แอดมินได้ทำการตัดโคนต้นและเลี้ยงน้องบอนสีไว้นอกตู้ค่ะ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าบอนสีกระถางนี้มีใบสวยก็จริงค่ะ แต่ก็มีใบบางใบ ที่เกิดอาการขอบใบไหม้ไม่สวยจากสภาพแวดล้อมที่วางกระถางค่ะ วันนี้แอดมินจะทำการบำรุงบอนสีทั้งสองกระถางนี้ก่อนที่จะนำไปเลี้ยงในตู้ค่ะ บอนสีกระถางที่สองน้องคือบอนสีกวนอิมค่ะ บอนสีกวนอิมกระถางนี้แอดมินก็ได้ทำการตัดที่โคนต้นและเลี้ยงนอกตู้เช่นกัน ทุกท่านจะเห็นว่าบอนสีทั้งสองมีการแตกหน่อใบดกโตเร็วมากๆเลยค่ะ หลังจากการตัดบอนสีที่โคนต้น เราใช้เวลาประมาณ 3-4 สัปดาห์เท่านั้น น้องแตกหลอดแตกหน่อโตเร็วแบบนี้เลยค่ะ ก่อนการบำรุงในวันนี้สิ่งหนึ่งที่แอดมินเจอแล้วอยากจะแชร์กับท่านผู้ชมทุกท่านคือให้สังเกตเวลารดน้ำบอนสี ถ้าเรารดน้ำแล้วน้ำสามารถที่จะผ่านก้นกระถางไปได้สะดวก แบบนี้แสดงว่าดินปลูกบอนสียังมีธาตุอาหารเหมาะกับการปลูกน้องบอนสีค่ะ แต่ถ้ารดบอนสีแล้วน้ำขังอยู่แบบนี้ มีน้ำที่ไหลออกจากก้นกระถางบอนสีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแบบนี้ จะต้องรีบทำการเปลี่ยนดินเป็นการด่วนค่ะ เพราะนั่นหมายถึงว่าดินที่ใช้ปลูกบอนสีหมดสภาพ หมดธาตุอาหารไม่เหมาะกับการปลูกบอนสีทุกชนิดอีกต่อไปแล้วค่ะ ดินปลูกวันนี้แอดมินไม่ได้เตรียมส่วนผสมเลยค่ะ เป็นการปลูกแบบเร่งด่วน มีส่วนผสมอะไรก็ใส่ส่วนผสมที่มีอยู่ ส่วนผสมที่1 ดินหมักใบก้ามปูค่ะ ปริมาณที่ใช้ในวันนี้แอดมินใช้ดินหมักใบก้ามปู 1/4 ของถุงค่ะ ส่วนผสมที่ 2 แอดมินใช้เปลือกไข่คั่วค่ะ ในเปลือกไข่คั่วก็จะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืชทุกชนิด มีธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรอง จะทำให้บอนสีและต้นไม้ทุกชนิดโตเร็วแข็งแรงค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน วันนี้แอดมินใช้ถ่านและกาบมะพร้าวแช่น้ำเล็กน้อย รองก้นกระถาง ใส่ดินที่ปรุงเสร็จแล้วลงไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่สตาร์เกิลจีเพื่อฆ่าเชื้อโรคในดิน เติมดินลงไปพอประมาณแล้วทำการปลูกน้องบอนสีใหม่ค่ะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าหัวบอนสีแอดมินทาปูนแดง เพราะว่าก่อนหน้านี้แอดมินนำไปล้างแล้วปรากฏว่าเขาเน่า แอดมินก็เลยต้องตัดส่วนที่เน่าออกแล้วทาปูนแดง ทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วนำมาปลูกดังที่ทุกท่านเห็นค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปลูกกวนอิมกระถางใหม่ เพื่อแก้ปัญหาดินปลูกหมดสภาพ เรามารดน้ำกระถางใหม่ของบอนสีกวนอิมดูว่าน้ำยังขังและไหลออกไม่สะดวกเหมือนเดิมหรือไม่ค่ะ น้ำไหลออกไม่ขังเหมือนเดิมแล้ว เยี่ยมมากค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาบำรุงแบบง่ายๆด้วยส่วนผสมที่มีอยู่รอบๆตัวเราค่ะ ส่วนผสมสำหรับสูตรบำรุงบอนสีวันนี้ 1. น้ำซาวข้าวค่ะ ในน้ำซาวข้าวจะมีธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุกลุ่มอาหารหลักของพืช มีธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรอง นอกจากนี้ยังมีธาตุทองแดง ธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารเสริมของพืชค่ะ ส่วนผสมที่ 2 นั่นก็คือผงชูรสค่ะ ในผงชูรสจะมีกรดอะมิโนโมโนโซเดียมกลูตาเมต จะช่วยให้บอนสีและพืชมีระบบรากที่ดี เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ทำให้บอนสีกัดสีสวย มีความแข็งแรง นอกจากนี้ผงชูรสยังช่วยป้องกันโรคที่จะเกิดกับบอนสีและต้นไม้ทุกชนิด ปริมาณที่ใช้แอดมินใช้ 1 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมที่ 3 เครื่องดื่มสปอนเซอร์ ในเครื่องดื่มสปอนเซอร์ จะมีน้ำตาลกลูโคส ซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว พืชและบอนสีสามารถนำไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำการหมัก ปริมาณที่ใช้ 1 ฝาค่ะ ส่วนผสมที่ 4 น้ำเปล่า ปริมาณที่ใช้ 5 ลิตรค่ะ วันนี้แอดมินทำสูตรเข้มข้นค่ะ ทุกครั้งก่อนการบำรุงแนะนำให้ทำการพรวนดิน การพรวนดินจะทำให้ระบบรากของบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด มีระบบรากที่ดี เมื่อมีระบบรากที่ดี ก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ วิธีการใช้สำหรับปุ๋ยสูตรนี้ทำได้ 2 วิธี 1. ราดรดที่โคนต้น 2. ฉีดพ่นทางใบค่ะสำหรับวันนี้แอดมินจะใช้วิธีราดรดที่โคนต้นค่ะ ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เวลาสำหรับการใช้ปุ๋ยสูตรนี้แนะนำให้เป็นช่วงเช้าไม่เกิน 9 โมงเช้าค่ะ หลังจากที่ทำการราดรดหรือฉีดพ่นปุ๋ยสูตรนี้แล้ว ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง ให้รดด้วยน้ำเปล่าอีกรอบค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้กับบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้แอดมินได้นำประสบการณ์ที่แอดมินได้ลงมือทำและเจอปัญหาในการปลูกบอนสีมาแชร์กับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น 1. จะต้องหมั่นสังเกตเวลารดน้ำบอนสีทุกกระถาง หากเจอน้ำขังในกระถางไม่ไหลออกตามคลิปที่แชร์ไปจะต้องรีบเปลี่ยนดินทันทีค่ะ ถ้าปล่อยไว้จะทำให้หัวบอนสีเน่าไม่เจริญเติบโต บอนสีอาจจะหัวฝ่อและตายในที่สุดค่ะ ขอสรุปเนื้อหาในหัวข้อที่ 2 การบำรุงบอนสีสูตรง่ายๆด้วยน้ำซาวข้าว ซึ่งน้ำซาวข้าวจะนำมาบำรุงรดต้นไม้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องหมัก หรือท่านใดมีเวลาจะหมักน้ำซาวข้าวก็จะเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้น้ำซาวข้าวมีประโยชน์กับบอนสีและต้นไม้ทุกชนิด ปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับปุ๋ยสูตร 16 16 16 วิธีการหมักน้ำซาวข้าวแอดมินได้ทำคลิปแชร์ไปแล้วค่ะ ท่านใดสนใจก็ย้อนกลับไปดูในคลิปนั้นๆได้เลยค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ